สวัสดีฮะ ชาว Tattoo Brothers สักแต่พูด ตอนนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญที่ถือว่าเด็กที่สุดตั้งแต่ Tattoo Brothers เคยมีมา Iron Boy What's up man โอ้ยนี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แซม
โอ้ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะฮะสำหรับ
เป็นเกียรติเช่นกันพี่
Iron Boy นะฮะ ถือว่าเป็นแชมป์คนแรก ผมผมสามารถพูดได้นะว่าเป็นรายการที่ถือว่ากลับมาสร้างกระแสวงการเพลงฮิปฮอปให้กับประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งสำหรับ The Rapper ซีซั่นแรกเลย
รวมตัวแบบเขาเรียกอะไร โอ จี อย่างแบบพี่โจพี่ขัน พี่โต้ง
อ่า
พี่ก๊อฟปู่จานทีเจแบบสุดยอดทุกคนครับพี่
ครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรก็คือคนที่มาร่วมแข่งขันน่ะมันทำให้พวกเราแม่งได้เห็นว่า เฮ้ย แม่งมีเด็กไทยอ่ะที่มีใจรักในเพลงของฮิปฮอปอ่ะเป็นครั้งแรกที่เราได้เปิดหูเปิดตากับเด็กรุ่นใหม่อ่ะที่รักในเพลงฮิปฮอปอ่ะคุณเริ่มแรปมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ฮะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่พี่ใช่ครับ ตั้งแต่ สิบเอ็ด ครับพี่ ตอนนั้นเริ่มฟัง Eminem ก่อนคนแรกเลย ก็หลังจากนั้นมาเริ่มฟังไทเทไปตัด Never Say Cut แล้วฟังไทเทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เออเออเออ
เริ่มมีมาเป็นพี่อิลสลิกซาวไซอย่างเงี้ยแล้วเราก็เริ่มติดตามมาตลอดตั้งแต่ตอนนั้นเลยพี่
อ่า
เราก็เริ่มแรปแบบลงลายมากชอบ ในมุมเด็กๆตอนนั้นนะพี่มันอ่าด้วยความเป็นเด็กวัยรุ่นบางทีมันอาจจะรู้สึกว่าบางทีเรารู้สึกเราเข้าสังคมไม่ได้หรือแบบบางทีนึกออกไหมแบบวัยรุ่นแบบ
เออ
สิบสอง สิบสาม ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อมันจะรู้สึกว่าเราเป็นตัวแปลกแยกของสังคมแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่ามันพูดอะไรก็ได้ที่เราอยากพูด
เออ
คือเราไม่ได้เก่งหรอกพี่แบบตอนนั้นตอนเด็กแต่เราแบบรู้สึกเออเราได้พูดเราได้แบบระบายออกไปในสิ่งที่เราอยากจะพูดตอนนั้นนะพี่
อ๋อคือคุณมีความรู้สึกว่าคุณแม่งแบบโดนบูลลี่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ feel feel เหมือนแบบเราไม่เข้ากับสังคมเรารู้สึกว่าเราเป็นตัวแปลกแยกของสังคมมันไม่ใช่เป็น
ทำไมอ่ะ
mass เหมือนทุกวันนี้ที่แบบ
อืม
รองรับแล้วมันเท่อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เราก็เลยรู้สึกว่าเราชอบตั้งแต่ตอนนั้นได้ระบายความรู้สึกเราได้พูดอะไรที่เราอยากจะพูด
มาถึงเรื่องการสักก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะกลับไปไปปิดท้ายเรื่องของอ่า
ครับพี่ เพลง
เพลงตัวตนของเด็กรุ่นใหม่อีกครั้งหนึ่งอะนะ
ครับพี่
สักนี่คือเราสักแนวแนวไหนอะ
จริงๆก็คือเป็นรูปปั้นภาพเหมือนพี่ถ้าจะเรียกอย่างนั้นนะก็แบบเราชอบเป็นความภาพเหมือนแล้วก็เป็นขาวดำอะไรเงี้ยจะรู้สึกว่าเราชอบพวกจัสตินบีเบอร์หรือแบบแม็กมิลเลอร์อย่างเงี้ยเขาก็จะสักเป็นลายขาวดำอะไรเงี้ยพี่เราก็เลยชอบเป็นแนวนั้น
เออ ครับ อืม อ่าอ่า ดูแล้วเหมือนสักเป็นแนวศาสนาหน่อยนะใช่ป่ะ
ใช่ใช่พี่ฝั่งนี้จะเป็นด้านเป็นพระแม่อันนี้เป็นพระแม่นะครับส่วนนี้ก็เป็นพระเจ้าส่วนฝั่งนี้จะเป็นนางฟ้าเฉยๆแล้วก็ดวงตาอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อ่ะโอเคมีอะไรบ้างครับ ครับ มีเหตุผลไหมเรานับถือศาสนาคริสต์
ใช่ครับพี่ใช่ครับใช่ครับก
อ๋อโอเค็
ถ้าสมมติลายแรกอะเริ่มจากลายนี้พี่แต่อันเนี้ยลายเนี้ยสักครั้งแรกตอนอายุสิบห้า
โอ้โหเด็กเหมือนกันนะ
แต่ว่าเรื่องที่พีคกว่าคือพ่อแม่พาไปสักพี่
เออ เฮ้ยจริงดิ
จริงพี่
ตอนอายุสิบห้าเหรอ
ใช่คือต้องบอกก่อนว่าความชอบอะชอบตั้งแต่ตอนสิบสามแบบเห็นว่าแบบมันต้องมีอะแต่คือเราไม่ได้แบบทะเลอะทะล่าไปเองนะพี่คือเราเป็นเด็กเราชอบเราก็ไป
เออ
paint ขอไปพงไป paint แบบเล็กลายเล็กๆฟอนต์โง่ๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ตามสยามอะพี่เนี่ย
เออฮันน่าแบบเออเห็นหน้าไหมฮันน่าเห็นหน้าเออ เออเออเออ
คือชอบมากก็เคยมีโดนครูว่าด้วยนะแบบแบบบางทีมันเหมือนไปครั้งหนึ่งแล้วแบบเธอมาเขียนอะไรเธอมีแต่คนคุกเท่านั้นแหละที่สักทีนี้เราก็ผ่านมาสองปีคือเราก็แบบเราชอบมากเราก็พูดพูดทุกวันอย่างเงี้ย
อืม คือพูดให้คุณพ่อแม่ฟังตลอดว่าชอบ
ใช่พูดให้เขาฟังตลอดเขาก็โชว์ความแฟร์กับเราคือ
เออ
ตอนนั้นเหมือนเราทำเรื่องสอบได้มั้งแต่เขาก็บอกว่าอ่ะให้ลายหนึ่งคือเขาก็
ครับ อืม
คิดว่าถ้าปล่อยแม่งไปเองก็คงจะแบบมันน่าจะแย่นึกออกปะ
คือยังไงแม่งสักแน่ๆอะ
ใช่เขาก็เลยแบบ
<laughs> เออ
อ่ะมันเหมือนแลกเปลี่ยนกันไปสอบแต่ไปแต่เขาต้องเป็นคนเลือกจุดแล้วความใหญ่เท่าไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันแฟร์นะก็คือแบบให้ไปก็คืออยู่ในร่มผ้ามันไม่ออกแบบไม่ใช่แบบไปเดินโชว์ทะเลอร์ทะล่าแบบอายุสิบห้าอย่างเงี้ยเขาก็พาไปสักทั้งคู่เลยพี่ไปสักช่างสักก็งงๆพี่
เออ อืม เข้าใจ คือไปพร้อมคุณพ่อแม่ไปพร้อมกันเลย
ใช่ไปสองคนเลยครับแบบไปสักตรงนี้เลยครับแล้วก็ดู
ความหมายคืออะไรอ่ะ
อันนี้คือเจมีไนน์เป็นราศีเมถุนพี่ตอนนั้นเออแล้วก็
โอเคโอเค โอเคเพราะว่าคุณเกิดราศีเมถุนด้วย
ใช่ครับมิถุนาก็สักมาอันนี้ก็ตอนสิบห้านี่โคตรเท่สุดเลย
ผมว่า ผมว่าแม่คุณน่ะคงอยากจะให้คุณได้ลองอ่ะถ้าชอบเดี๋ยวว่ากันอีกทีถ้าไม่ชอบก็ถือว่าก็ไม่เป็นไรหรอกนิดหน่อยอย่างน้อยก็เป็นทรายเอ่อปีเกิดของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ อ่าใช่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 เขาก็บอกว่าลายนี้ลายสุดท้ายลูกถอสิบหกมาไปไปอันนี้ต่อกระต่าย
เออ ลูกกระต่าย
อยากไงพี่มันแบบของมันต้องมีอ่ะเราก็ <laughs> เขาก็เลยแบบพาไปแล้วก็ไปสักลายนี้มาแต่ด้วยความที่ว่าเราไปเอ่อมีรุ่นพี่ด้วยแหละพี่ที่เป็นเอ่อเราไปฟิตเนสคือช่วงนั้นแม่เราพาไปเราไปฟิตเนสด้วยแล้วก็เป็นรุ่นพี่ที่สักเต็มทั้งแขนเหมือนกันชื่อพี่โน้ตชยุทธพี่
อืม ครับ
แล้วทีเนี้ยคือความที่ว่าแม่เราเริ่มแบบเห็นก็คือบางทีคนสักไม่จำเป็นต้องเป็นแบบเป็นคนไม่ดีอย่างเงี้ยพี่นึกออกปะด้วยความที่ว่ารุ่นพี่เราอ่ะเป็นคนเรียบร้อยทำตัวแบบดีเป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ยพี่เราก็เลยแบบแม่ก็เลยรู้สึกว่าเออสักได้นี่หว่ามันก็ไม่ใช่แปลว่ามันจะต้องแบบแย่ไปเสมอไปอย่างเงี้ยประมาณนั้นพี่ก็เลยแบบสักลายนี้มา
อืม ครับ อืม อืม ตอนอายุสิบหกปี
ใช่ครับพี่
กระต่ายเพราะ
เกิดปีกระต่ายครับพี่
เกิดปีกระต่ายเดี๋ยวก็เป็นความหมายเกี่ยวกับตัวเราทั้งสองลาย
ใช่ ใช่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 
โอเคตรงนี้ก็ก็ถามว่า
แต่มันก็ไม่ได้โชว์ขนาดนั้นพี่
แต่ถามว่าเห็นไหมก็เห็นนะในในอายุสิบหกอ่ะอันนี้แม่ก็รู้ไม่
เออ แม่ก็รู้แม่ก็รู้แม่แม่แม่ก็พาไป
ไม่ไม่ได้ว่าอะไรเฮ้ยแล้วตอนนั้นสิบหกคุณเรียนที่ไหนอะ
drop มาเป็น จี อี ดี แล้วครับพี่ จี อี ดี คือมันจะเป็นหลักสูตรของนานาชาติเพื่อจะได้ไปเรียนเข้ามหาลัยเร็วขึ้นใช่
อ๋อคือคุณไม่ต้องไปโรงเรียนใส่ชุดนักเรียนแล้วถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ถ้างั้นคงมีปัญหาเหมือนกันนะ
ใช่เอ้ยแต่ว่าตอนนั้นมันเหมือนเราเรียนที่หนึ่งเราก็สักไปเหมือนแต่ว่าที่นั่นคนสักเยอะกว่าแต่บอกว่าโรงเรียนอะไรเออใช่พอเราไปเราแรกเราคิดว่าเราสักเยอะแต่ไม่มีคนบางคนสักหลังสักอะไรเงี้ยสักเยอะกว่าใช่พี่เด็กสมัยนี้คือแบบสักเร็วพี่สักเร็ว
<laughs> เหรอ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  เหรอ อันนี้ผมถามคุณนิดนึงนะส่วนใหญ่และแอบพ่อแม่สักหรือว่าเคสคล้ายๆคุณน่ะก็คือแบบอ่ะคุณคุณพ่อคุณแม่เด็กผมไม่รู้นะคุณพ่อคุณแม่สมัยนี้อาจจะเข้าใจเด็กมากขึ้นพาลูกไปสักให้คำปรึกษาส่วนใหญ่แล้วอ่ะเพื่อนๆคุณที่คุณรู้ที่เขาสักส่วนใหญ่เป็นไงอ่ะ
ครับพี่ ครับ ยุคนั้นนะครับน่าจะเป็นแอบกันส่วนใหญ่ยังแอบกันอยู่แต่ว่าปัจจุบันก็เหมือนจะแบบเปิดมากขึ้นอะไรอย่างงี้เพื่อนๆแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยได้ยินเคสว่าพ่อแม่พาไปสักยังไม่ค่อยได้ยินจะมีแค่เคสเคสเราเนี่ย
เออ อืม ก็ก็มี ก็มีคุณนะนะอ่ะเดี๋ยวก็กลับมาก่อนใครทำงานนี้ให้กับคุณฮะ
ใช่ครับ จะมีช่างสองคนนะครับอันนี้ช่างคนแรกแต่ส่วนเนี้ยจะเป็นพี่ยุทธใช่จะเป็นช่างแขนจะเป็นพี่ยุทธใช่พี่ยุทธ
เออ อ๋อบางยุทธอ่าเราเคยเรามีเทปของเขาแล้วก็สำหรับถือว่าเป็นช่างสักที่ สักนักฟุตบอลลีกไทยลีกมากที่สุดในประเทศไทยเออก็สไตล์เขาเลยอ่ะ
พัก ใช่ ใช่ครับ ใช่ก็เป็นภาพแบบชอบแบบแนวนี้เหมือนกันแล้วก็
อืม
ติดตามช่างสักคนเดียวกันอีกก็เลยแบบโอ้โหคุยกันรู้เรื่องเลยครับพี่
ครับ ข้างบนไม่ใช่เหรอ
ข้างบนเป็นช่างพี่ช่างอีกคนหนึ่งครับของ
ขอดูหน่อยฮะเฮ้ยข้างบนก็สักสวยนะ
ใช่ครับของชื่อพี่พี่เบนโซ
สวยเลย
Tattoo ใช่
เอ อ
ก็เป็นของกระต่ายด้วยตอนนั้นพี่เขาสักข้างบนแล้วก็มา
อ๋อโอเคก็คือกระต่ายตัวเนี้ยกับพระแม่มารีเนี่ยก็คือคนสักคนเดียวกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็แปลว่าคุณสักตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยลงมา
ใช่ครับ ใช่อันนี้ประมาณสักช่วงสิบแปดมั้งพี่ตอนนั้นก็เริ่มแล้วก็แบบมาสักตอนเนี้ยแหละพี่
ตรงนี้ อืม
The Rapper มีข้ออ้างไงว่าแบบเอ้ยเปลี่ยนลุคหน่อยแม่
อ๋อ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็แบบขออยู่นานเพราะเราอยากสักคือไอดอลเราอ่ะพี่ตั้งแต่สิบสามคือเราชอบมากสักเต็มแขนนะแบบใช่เลยทางของชายเลยพี่แบบมันต้องมีอ่ะมันต้องมีอ่ะมันมันต้องมีจริงๆอ่ะพี่
เออเออ อืม เดี๋ยวมาเจาะกันแบบว่าแต่ละลายเลยนะจะได้เห็นกันชัดๆไปเลยว่าที่มาที่ไปความหมายลึกๆนอกจากว่าในเรื่องของที่เราอิงมากับรอยสักสไตล์ศาสนาคริสต์อย่างเงี้ยมีมีพระเจ้ามีพระแม่มารีเนี่ยมีอะไรที่มันลึกกว่านั้นที่เราเห็นไหม
ครับพี่ ครับพี่ ก็จะมีอันนี้พี่จะเป็นเหมือนนางฟ้าแต่ว่าจริงๆก็คือสื่อถึงป้าของเราคือป้า
อืม
คือเป็นพี่สาวแม่แล้วก็อุ้มเราคนแรกเลยก็คือเหมือนแม่เราอีกคนหนึ่งเลยคือเราสนิทกับป้ามากใช่ครับพี่ก็เลยเหมือนเป็นนางฟ้าที่คอยคุ้มครองเราจากทุกอย่าง
อืม อืม
ส่วนอันเนี้ยเอ่อเป็นเอ่อดวงตามีน้ำตาไหลออกมาเราสื่อถึง เอ่อโรคซึมเศร้าคือเราเคยมีเพื่อนหรือคนที่เรารักอย่างเงี้ยพี่เอ่อฆ่าตัวตายจากโรคซึมเศร้าเราเลยรู้สึกแอนตี้โรคนี้มากคือเราไม่ชอบโรคนี้ไม่อยากให้มันเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราเลยประมาณนั้นครับพี่
อืม แล้วคุณแต่คุณไม่ได้เป็นใช่ไหม
ก็คือตั้งแต่เจอเรื่องอะไรเราก็คิดว่าทุกอย่างต้องมีทางออกเราจะไม่จบด้วยเราจะต้องเป็นโรคแบบนั้นหรือแบบเป็นแบบเพื่อนแน่นอนเพราะเรารู้สึกว่าขนาดเราไม่ใช่ครอบครัวหรือพ่อแม่เรายังช็อกแบบมัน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 สะเทือนใจเรามากมากๆพี่กันเราเลยรู้สึกว่าความตายไม่ใช่เรื่องล้อเล่นแบบสำหรับเราแล้วเรารู้สึกแบบเราต่อต้านมันเราจะแบบไม่ยอมให้มันเข้ามาในชีวิตเราหรือว่ามีใครต้องเป็นแบบนี้อีก
อืม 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 ก็คือนี่ก็คือตัวแทนที่คุณได้ได้ได้สักลงไป
ใช่ครับพี่ใช่ครับพี่ แล้วก
อืม
็ มีตรงอกมีตรงอกอันนี้เป็นมันเกิดแล้วก็อันนี้เป็นอนาชี
อ่าอ่า
แล้วก็มีข้างๆตัวตอนสิบห้าลายแรกที่ว่าเป็นเจมีไนน์แต่เราอนาคตเราก็กะว่าจะตรงนี้เต็มเลย
อืม อืม แน่ๆอยู่แล้ว
ใช่พี่
ขาเขอน่าทำถ้าเกิดไมเคิลสโกฟิลนี่แม่งต้องต้องจัดเต็มอยู่แล้ว
ใช่ก็อยากจะขึ้นบนก่อนแล้วเราดูว่าจะยังไงต่อพี่
เรื่องเจ็บไม่คิดบ้างไหมเอ๊ะเดี๋ยวแม่งมาถึงจุด
ก็คิดพี่ก็คิดก็คิดพอเราไปสักเรารู้สึกว่าเออมันเหมือนได้ฝึกสมาธิพี่กันเหมือนเป็นศิลปะอันหนึ่งแบบคือตอน
ฝึกสมาธิคืออะไรฮะ
สมัยเด็กอะพี่เราก็แบบเออเออไปเสร็จไปแล้วมันยิ่งเจ็บแบบเจ็บแบบเจ็บมากอะพี่แต่พอถ้าไปสักเราเตรียมตัวก่อนกินข้าวอะไรเงี้ยแล้วให้เต็มที่แล้วพอเราไปสักเงี้ยพี่ยุดมือเขาไม่หนักด้วยมั้งพี่แต่พอสักไปเรื่อยเงี้ยแล้วเราฝึกสมาธิด้วยการแบบจุดไหนเราเจ็บเราค่อยๆหายใจแล้วก็แบบผ่อนคลายเรารู้สึกว่าถ้ามันเป็นศิลปะมันต้องมีความเจ็บปวดนิดนึงมันถึงจะออกมาสวยงาม
อืม อืม อ๋อเออเฮ้ยผมได้ยินข่าวว่าบางยุทธนี่เขาเป็นคนที่ใช้เวลาการสักมากเลยนะ
ครับพี่ ใช่พี่ใช่
ไหนลองบอกดิว่าคุณสักกับเขาที่ใช้เวลานานไหมฮะ
ครึ่งแขนสองปีพี่แต่มันมีแต่มันมีช่วงที่มันหายกันไปด้วยนะแต่ก็คือมันใช้เวลานานนิดนึงแต่พอพี่แกเป็นคนที่ที่เขาบอกว่าจืดยังดีกว่าเข้มเขาค่อยๆเติมไปเหมือนค่อยๆระบายไปเรื่อยๆพี่
อ้าว
แล้วมันก็แบบค่อยๆเพิ่มความสวยแบบทุกครั้งเงี้ยเราคิดว่าแบบเออรอบนี้สวยละเขาก็จะกลับมาซ้ำแบบค่อยๆระบายของเขาไปอีกแล้วมันก็จะแบบหนาแบบเออดูมีมิติขึ้นเรื่อยๆเขาเก่งเรื่องนั้นมาก
อืม อ่า ตอนนี้คิดไปบ้างอย่างว่าลายต่อไปจะทำอะไร
กำลังคิดเรื่องแขนอยู่พี่เอ่ออยากเป็นลายสิงโตมั้งแล้วก็เขียนว่า
เออทำอะไร
the man with the plan
The man with a plan with the plan โอเค
คือสำหรับเชื่อว่าคนที่มีแผนการและเป้าหมายที่ชัดเจนนะพี่คือทุกคนมีแผนเป้าหมายที่ชัดเจนอยู่แล้ว
อืม เออ
แต่ถ้ายิ่งที่มีแผนการที่ดีอย่างเงี้ยทุกคนจะทำทุกอย่างสำเร็จเสมอพี่เราเชื่อในอะไรแบบนั้นว่าวางแผนมาแล้วมีเป้าหมายยังไงก็ทำทุกอย่างสำเร็จเสมอ
เป็นหน้าสิงโต
เป็นสิงโตแบบหน้าเหมือนแล้วก็เป็นอาจจะเป็นแบบริบบิ้นแล้วก็เขียนแบบ the man with the plan อะไรประมาณนี้ที่เราคิดคิดไว้นะพี่
คือผมต้องบอกไว้ก่อนว่าทุกๆครั้งอ่ะที่ที่มีโอกาสหรือว่ามันมามาถึงประเด็นที่เราต้องพูดว่าเฮ้ยไอ้เรื่องของการแบบความพร้อมในการสักก่อนวัยอันควรอะไรเงี้ยนะคือผมก็ยังผมก็ยังพูดคำเดิมนะว่าคุณต้องพร้อมก่อน
อืม ใช่ใช่ใช่
แต่ทีนี้ผมอยากฟังอ่ะความรู้สึกของเด็กรุ่นใหม่อ่ะจริงๆแล้วเนี่ยความรู้สึกของคุณนะ
ครับ
การที่คุณสักอ่ะมันมีปัญหากับอนาคตคุณขนาดนั้นเลย
มองย้อนกลับไปพี่จริงๆ
เออ
ตอนเด็กอะเราไม่รู้สึกแต่พอเรามองยี่สิบเรามองย้อนพอเนี้ยเราอายุเท่านี้แล้วเรามองย้อนไปเออแม่งเร็วไปหน่อยว่ะนิดนึงมันเร็วไปหน่อยนิดนึง
อืม
แต่ว่าข้อโชคดีคือเรายังอยู่บนความที่พ่อแม่ยังแบบเขาเรียกอะไรอยู่บนการมองเห็นของพ่อแม่ว่าอันไหนควรหรืออันไหนไม่ควรอะไรอย่างเงี้ยครับพี่มันก็เลยยังโชคดีหน่อยว่าแบบมันไม่ใช่รอยใหญ่แบบป้าไปครึ่งตัวแล้วมันแบบคือจริงๆก็เกี่ยวกับวุฒิภาวะด้วยแต่ว่าคิดว่าคุยกับพ่อแม่ดีที่สุดครับพ่อแม่เขาน่าจะรู้ดีที่สุดสำหรับตัวเรานะในเวลาอายุแบบนั้น
อืม อืม ครับ คือจริงๆเคสอย่างอย่างอย่างน้องเองอย่างอนันต์เองเนี่ยผมว่าไม่ได้นะ
ครับ
ผมครับพ่อแม่คุณพาไปให้ผมไปบอกว่าเฮ้ยน้องแน่ใจแล้วเหรอ
ครับพี่
ผมแม่งก็คงพูดไม่ได้จริงๆแหละเพราะว่าเขาไม่ควรพาไปแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยตามกฎหมายเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยที่
เหมือนตอนนี้สิบแปดไหมพี่
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดมีผู้ปกครองไปด้วยผมไม่แน่ใจนะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปไปไปถามให้อีกทีว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ต่างประเทศที่ที่กฎหมายที่มันดูเป็นกฎอินเตอร์หน่อยเนี่ยถ้าเราเอาผู้ปกครองไปด้วยเนี่ยช่างเขาให้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะบางทีแล้วอาจจะไม่ให้ก็ได้จนถึงอายุ
อืมครับพี่ครับ อืมใช่ใช่
สิบแปดจริงๆอ่ะ
รอยสักเรื่องหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่านี่ขึ้นคือ
อืม
ที่แม่เขาอยากให้เป็นก็คือเรารู้สึกว่าถ้ามีรอยสักแล้วเราต้องยิ่งทำตัวให้มันเรียบร้อยขึ้นดีขึ้นนะพี่เพราะอย่างเงี้ยถัก dreadlock สักอย่างเงี้ยมันดูภาพลักษณ์เราดูไม่เรียบร้อยอย่างเงี้ยสำหรับตัวเราเลยรู้สึกว่าเรายิ่งต้องยิ่งทำตัวให้ดีขึ้นอย่างเช่นแบบคือเขาตีตาไปแล้วว่าเราใช้ยาเสพติดหรือแบบกินเหล้าสูบบุหรี่หรืออะไรอย่างเงี้ยแน่ๆแต่อย่างเงี้ยพอเวลามาสักเงี้ยเราก็ต้องแบบไม่มีเลยอันนี้สำหรับตัวเรานะก็คือแบบเราไม่เอาเลยคือแบบรู้สึกว่าถ้ามุดมันอย่างเงี้ยคนมองเราว่าเรามันไม่เรียบร้อยละแต่เราต้องยิ่งทำตัวเราให้ดี
อืม อ่า อ่า ครับ อืม มันก็แล้วแต่นะ คือน้องอาจจะเป็นคนที่คิดได้แต่คนที่คิดไม่ได้เขาก็เยอะอันนี้ถามเลยอ่ะคุณคิดยังไงเวลาคุณแม่งแบบดูข่าวเงี้ยโจรตีกันแม่งปล้นนู่นนี่นั่นถอดเสื้อมาปุ๊บเก้าคนในสิบคนแม่งสักหมดเลย
ใช่
เออคุณคิดว่าแบบโอ้โหคือคุณคิดบ้างไหมนิดนึงไหมว่าไอ้เชี่ยทำไมทำไมมันต้องมันต้องเป็นอย่างนี้ทุกครั้งวะ
อืม เรา จริงๆจริงๆมันแล้วน่าจะขึ้นอยู่กับคนนะพี่สำหรับตัวตัวนั้นมองนะมันน่าจะขึ้นอยู่กับคนว่าแบบเป็นยังไงแต่อย่างที่บอกสำหรับตัวเราอะถ้ายิ่งเรามีรอยสักเยอะเท่าไหร่เราก็ต้องทำตัวให้ดีขึ้นเท่านั้นสำหรับตัวนั้นอันนี้คือคติส่วนตัวเลยว่าแบบ
เออ อ่า อ่า อืม
ถ้าแบบยิ่งสักเยอะเท่าไหร่สมมติมันสักเต็มตัวแล้วอย่างเงี้ยก็ต้องยิ่งทำตัวให้แบบดีขึ้นใช่ไม่งั้นไม่
น่า น่ารักดูมีมาดูมีสัมมาคารวะมากขึ้น
ใช่พี่ไม่งั้นเพราะว่าคนเขาก็จะว่าเราได้หรือว่าถึงพ่อแม่เราได้ว่าแบบเออก็นี่ไงคนสักก็เป็นซะอย่างเงี้ยนึกออกปะก็จะว่าต่อไปได้สำหรับตัวเราพี่
เออ เออ อืม อืม ตอนนี้โปรเจกต์ที่อนันต์คิดว่าอยากจะจะทำต่อไปเราคิดว่าเราจะลุยตรงไหนต่อดี
จริงๆก็มีหลังหรือมีแขนอะไรอย่างเงี้ยพี่แต่ว่าตอนเนี้ย
ตอนนี้หลังยังไม่ได้ทำใช่ไหม
หลังมีแค่นิดเดียวเป็นฟอนต์เมื่อนานมาแล้วพี่ตอนเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
เขียนว่า
เป็นชื่อพ่อกับชื่อแม่ครับพี่แต่ตอนนี้เราอยากได้เป็นแบบเป็นเต็มหลังอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อ เออเออ
จริงๆความฝันเราเลยอ่ะคือเราอยากได้เป็นเหมือนไมเคิลสกอฟิลด์พี่
เออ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 เต็มเต็มเลยนะ
แบบ เต็มตัวแต่ว่าแบบไม่ออกมือไม่ออกคอไม่ออกหน้าอะไรอย่างเงี้ยพี่ให้เหมือนว่าพอใส่เสื้อก็ดูไม่ออกแต่พอถอดมานี่เต็มเลยเรารู้สึกว่ามันแบบเท่ดี
เท่ดีนะ
ชอบไมเคิลสกอฟิลด์
เดี๋ยวนี้แรปเปอร์หลายๆคนเนี่ยออกหน้ากันเยอะมากมันเหมือนเป็นเทรนด์แล้วอะ
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ปีนี้ก็รู้สึกว่ามันก็เท่ดีนะสำหรับเขานะจริงๆเราถามว่าไอ้พวกคออย่างเงี้ยอย่างของพี่หรือแบบของใครเงี้ยเราเห็นว่าเราชอบไหมเราชอบนะแต่ก็อย่างเราไม่จำเป็นต้องมีก็ได้แต่ว่าถามว่าเท่ไหมก็เท่แต่ก็สมมติแบบน้องๆก็เห็นบางทีน้องๆบางคนที่เพิ่งเริ่มทำเพลงเงี้ยก็จะแบบสักออกมือออกหน้าอย่างเงี้ยก็แบบอยากให้แบบคิดก่อนนิดนึงเพราะบางทีมันก็บางทีงานพวกเนี้ยมันมันมันไม่ใช่ว่าอยู่ไปได้ตลอดมันต้องแบบเราต้องคิดถึงเผื่ออนาคตด้วย
เรารู้สึกไงบ้าง อืม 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 บ้านเราเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าการที่จะออกมาพูดในเรื่องของความคิดเห็นของของของเราเนี่ยมันคงทำไม่ได้อย่างที่เราอยากจะเป็นอันนี้น้องคิดยังไงกับคนรุ่นใหม่ที่แบบอยากจะทำเพลงแรปที่อยากจะบอกความรู้สึกของตัวเองกับเรื่องที่บางทีเราอาจจะพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม เอ่อ คือจริงๆมันก็เขาเรียกอะไรพี่มันบ้านเราอย่างที่บอกมันมันคงพูดทุกเรื่องแบบขนาดนั้นไม่ได้เท่ากับต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยพี่แต่ว่าสามารถใช้เพลงไปในทิศทางที่สามารถเปลี่ยนเป็นพลังบวกได้มากกว่าเราเอามาช่วยสังคมได้มากกว่า
อืม อืม อื
ใช่พี่น่าจะเป็นอะไรที่นี่
ม เช่นอัลบั้มเอ่อซิงเกิล
ใช่เพลงเสียสละใช่ครับพี่คือตอนที่เราเจอเรื่องเหตุการณ์ก่อนเจอโควิดมันมีหลายๆเหตุการณ์นะเนาะช่วงต้นปีอย่างเงี้ยพี่ความวุ่นวายในประเทศเราก็เราก็เราก็เขียนเพลงในคืนที่มันเกิดเหตุแบบเอออะไรอย่างเงี้ยพี่เราก็เขียนเพลงเสียสละขึ้นมาแล้วก็เอามาทำกับพี่เดย์เราคิดว่าเราจะทำเป็นโปรเจกต์จะช่วยสังคมได้ยังไงจะเอาเพลงอย่างเงี้ยเพราะเราเห็นอย่างของต่างประเทศมีของ
ล่าสุดของคุณ เออ
Drake มีของ Justin ที่มันแบบเออทำเพลงแล้วแม่งเอาไปช่วยคนได้หรืออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากทำแบบนั้นบ้างพี่
เจ๋งว่ะอยากให้แต่งแรปนี่เมียส่วนตัวนะเมียอยากอยากอยากแบบว่าลองแต่งแต่งสักสองท่อนได้ไหมเออท่อนแรปเกี่ยวกับขอแบบ Tattoo Brothers สัก
ได้ได้ได้พี่
สักสองท่อนเออ
รอยสักเต็มตัวเหมือนนักรบ like warrior วันนี้มาแถวพหลโยธินเนี่ยก็มาเนอะสักครั้งแรกเนี่ยมากับ father the mother แล้ววันนี้อยู่กับพี่ชายผม Tattoo Brother
เย้ ขอบคุณมากขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับสุดยอด
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม